งานนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะเข้าสู่ LisaWay นะครับวันนี้บอกเลยว่ามากับบรรยากาศแบบซิงซิงนะฮะลิซ่าที่งาน F วัน กลางปีนั่นเองนะฮะโอ้โหก็หลายๆคนคงทราบกันดีว่าเห็นน้องแชงไปโบกธงใช่ไหมฮะเราก็เห็นโรเซ่โบกธงเสร็จปุ๊บเราก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นลิซ่าไปปรากฏตัวเหมือนกันนะครับแต่แน่นอนว่าลิซ่าก็ไปปรากฏตัวนะฮะ Official ของ F วัน เนี่ยเขาลงรูปมันเลยนะฮะบอกเลยว่าสวยจัดสวยจริงนะฮะบอกเลยว่าไม่ได้เต็มไปแค่ความสวยงามนะฮะแต่ว่าแอดบอกเลยว่า นี่คือแฟชั่นไอคอนนะฮะแฟชั่นบวกกับงานแข่งรถนะฮะมันดูลงตัวมากเลยอ่ะมันคือการแบบว่าขับเคลื่อนว่าทำโลกทั้งใบนี้ไปด้วยกันเลยนะฮะโลกของสายซิ่งกับโลกของแฟชั่นนะฮะน้องดูแบบว่าเป็นสีสันมากๆเลยนะฮะลุคนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ผู้เข้าร่วมงานทั่วไปนะฮะนี่คือเขาเรียกว่าเป็นควีนของงานเลยทีเดียวนะฮะสวยมากๆนะครับแล้วก็แอดแหมแอดก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแฟชั่นเท่าไหร่นะฮะเอาเป็นว่าโทนสีก็แบบว่าแดงเข้มๆเนาะเป็นสีแห่งความมั่นใจนะฮะความอันตรายร้อนแรงนะฮะเหมือนกับเครื่องยนต์ F วัน นั่นเองนะฮะแล้วก็มีแบบสายพิ้วๆนู่นนี่นั่นนะฮะตรงเรื่องแฟชั่นแอดขอแอบข้ามแล้วกันเนาะแอดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะอ่ะทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยก็จะมีบัตรคล้องคอด้วยนะฮะซึ่งบัตรคล้องคอเนี่ยบอกเลยว่าเขาหมายถึงการยอมรับเลยทีเดียวนะฮะคือตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะฮะการที่จะมีบัตร F วัน คล้องคอได้เนี่ยแปลว่าต้องเป็นแขกรับเชิญที่ไม่ได้ธรรมดานะฮะหรือว่าอาจจะเป็นแบบพวก วี ไอ พี Access อะไรแบบนี้นะฮะตัวจริงที่ F วัน เนี่ยเขาตั้งใจวางไว้ให้เป็นหน้าเป็นตาของงานเขานั่นเองนะฮะ โอ้โหเป็นไงบอกเลยว่าลึกล้ำนะฮะส่วนข้อมูลบัตรเนี่ยแอดไปหามันเลยนะฮะอยากรู้ว่าแบบแต่ละคนจะมีบัตรได้เนี่ยต้องอะไรยังไงเนาะซึ่งบัตรของลิซ่าแอดเชื่อว่าก็น่าจะไม่ใช่บัตรแบบทั่วไปไก่กาแน่นอนนะฮะก็ต้องเป็นคนที่เขาอยากจะแบบนะให้เป็นซีนเด่นของงานแหละก็ต้องบอกว่าสวยสดงดงามมากๆนะฮะทุกคนตอนนี้แอดเนี่ยยังไม่มีฟุตวิดีโออะไรออกมาให้ชมกันนะเดี๋ยวแอดรออัปเดตเดี๋ยวแอดจะมาให้ดูกันอีกทีนะฮะก็ใครที่แบบมีอัปเดตอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดกันได้นะฮะยินดีเลยฮะจะได้แบบว่าอัปเดตไปด้วยกันเนาะเอาเป็นว่าแอดบอกเลยว่ามีงาน F วัน เมื่อไหร่ต้องเห็นลิซ่าเมื่อนั้นนะครับแหมนี่ก็ต้องบอกว่าสองปีซ้อนกันแล้วนะครับเนาะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงสปอนเซอร์ของงานก็แม่รู้กันดีนะฮะลูกพี่ใหญ่ของเราหัวหน้าด้อมนั่นเองนะฮะก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่ลิซ่าไปไปอยู่ที่งานนะครับเนาะซึ่งแอดก็เชื่อว่าการที่น้องไปอยู่ที่งานเนี่ยมันน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นซีนอะไรเพิ่มเติมบ้างอย่างซีนลิซ่ากับโรเซ่เนาะหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนี่ยแอดว่าก็น่าจะมีนะฮะเอาเป็นว่าไม่ว่าจะมีซีนเพิ่มเติมหรือไม่มีเพิ่มเติมเนี่ย F วัน ก็ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆจากการที่ลิซ่าไปปรากฏตัวเพราะผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากนั่นเองนะฮะอ่ะอัปเดตกันแบบด่วนๆประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนสวัสดีครับทุกคน